สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรธรรม และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมฤทธิ์ผ่านฟ้าก็จะนำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ รอบๆตัวเรา มานำเสนอสู่กันฟังนะครับ วันนี้ผม ก็จะพูดเรื่อง ความสุข หลายท่านหลายคน อาจจะรู้จักหรือรู้จัก กันดี แต่อาจจะยังไม่ถ่องแท้ จริงๆแล้วความสุข ทั้งหลายทั้งปวง ที่พวกเราทั้งหลายปรารถนากันนั้น มันมีอยู่รอบๆตัวเรานี่เองครับ มีอยู่ทุกที่ทุกทาง มันอยู่ที่ว่า พวกเราทั้งหลาย จะพิจารณาเห็นมันไหมเห็นสิ่งนั้น ก็คือความสุขไหม ถ้าพวกเราสามารถ มองคิดพิจารณากัน ให้เห็นถึงความสุขเหล่านั้น พวกเราก็จะพบ กับความสุขนั้นได้แน่นอนครับ ความสุขทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใจของเราครับ ถ้าจิตใจเรามองทุกสิ่งทุกอย่าง ใน รอบๆตัวเรา มองด้วยจิตใจ ของเราว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันล้วนมีสองด้าน ทุกสิ่งทุกอย่าง มีหลายด้าน อาจจะเกินสองด้านนะครับ เมื่อเราพิจารณาสิ่งเหล่านี้ได้แล้วเราก็จะทราบจะรู้กัน ความสุข ที่เราทั้งหลายคิดว่าจะไม่มี จะไม่ได้พบมันก็จะได้พบก็จะมีครับ หลายท่านอาจจะแสวงหาทรัพย์สินสรงคารคือหาทรัพย์สินสรงคารเข้ามาไว้ ในครอบครอง ให้ได้เยอะมากที่สุด โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องทั้งหลายทั้งปวง พวกนี้ จะพบ ความสุขที่หลอกลวง ก็คือความสุขที่ไม่แท้จริง ทรัพย์สินสรงคารเหล่านี้หามาได้มากมายมหาศาลก็จริง แต่จิตใจพวกเขาเหล่านั้นก็จะระแวงไปในด้านต่างๆเพราะว่าทรัพย์สินที่หามาได้นั้นหาได้มาโดยมิชอบ นี่แหละครับ ผมถึงกล่าวว่าต่อให้มีทรัพย์สินร่ำรวย ล้นฟ้ามากมายมหาศาล ก็หาความสุขไม่ได้ถ้าเราไม่รู้จักพิจารณา ถึงความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหน ความสุขที่แท้จริงมันก็อยู่ที่ความพอครับ คำว่าพอตัวเดียวในจิตใจของเรา ถ้าเรารู้สึกในจิตใจว่าเราพอแล้วกับทุกสิ่งทุกอย่าง รอบๆตัวเรา รับรองครับ จิตใจของคนที่คิดได้อย่างนี้จะมีความสุข มากมายมหาศาล ยิ่งกว่ามีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน หรือร่ำรวย ล้นฟ้าแค่ไหน ก็จะสู้กับคนที่คิด อย่างนี้ไม่ได้ก็คือ คิดถึงคำว่าพอ นี่แหละครับแต่มนุษย์เรา หรือคนเรานี้ คำว่าพอ หลายท่านอาจจะรู้จักอาจจะทราบกัน แต่หลายท่านอาจจะไม่รู้จัก อาจจะไม่ทราบ หรือ ไม่สนใจกับคำคำนี้ คำคำนี้มีความหมายมากมายมหาศาลนะครับ คำว่าพอนี้ ทุกอย่าง ที่ผ่านมา ในชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคน ได้พบเห็นได้พบเจอ กับสิ่งต่างๆมามากมาย หลากหลายรูปแบบ สุดท้าย สิ่งที่เรามองเห็น ที่เราทราบกัน ที่เรารู้กัน ก็คือความไม่พอ เมื่อเกิดความไม่พอขึ้นมาในจิตใจเมื่อใด เมื่อนั้นแหละครับ ชีวิตนี้ทั้งชีวิตของคนที่คิด เรื่อง นี้คือคำไม่พอนี้ ก็จะหาความสุขไม่ได้เลยในชีวิต จะพบแต่ความเร่าร้อนกระวนกระวาย ความทุกข์ต่างๆ มากมาย หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่า แล้วไอ้คำว่าพอเราจะพอตรงไหน ถึงจะเรียกว่าพอ ผมก็จะบอกว่า คำว่าพอ ก็ให้ดูที่จิตใจเรา นักปฏิบัติทั้งหลาย นักปฏิบัติทั้งหลาย ล้วนทราบดีกันครับ ว่าคำว่าพอ ก็พอในทุกสิ่ง อาจจะมีโลภบ้าง ความโลภต้องมีครับแต่โลภแล้ว เราไม่ไปเบียดเบียนใคร เราไม่ไปละเมิดศีลห้า แม้แต่พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันหรือพระสกิทาคามี ท่านก็ยังมีความโลภอยู่ครับ แต่ความโลภเหล่านี้ ล้วนอยู่ในศีลห้า ไม่มีการละเมิดศีลห้าโดยเด็ดขาดเห็นไหมครับ พระอริยเจ้าพระอริยบุคคลทั้งหลายในประเทศไทยมีเยอะแยะครับ ท่านก็ยังทำมาหากินเลี้ยงชีพโดยสัมมาชีวะหรือการเลี้ยงชีพชอบ ไม่ผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละครับ การหาทรัพย์สินมาก็เพื่อประทังสังขารประทังร่างกาย หรือประทังชีวิต ให้มีชีวิตยืนยาวต่อไปจนกว่าจะถึงอายุไข หรือถึงเวลา เพราะว่าสุดท้ายหนทางเบื้องหน้าของทุกคน ก็ต้องพบกับความตายแน่นอนครับ เมื่อร่างกายแตกดับ หรือเสียชีวิตหรือเรียกว่าตายนั้น ทุกคนต้องพบต้องเจอกันแน่นอน ทุกสรรพสิ่งที่เราหามา ไว้ในครอบครองจะโดยชอบหรือโดยมิชอบก็ตาม สิ่งเหล่านี้ล้วนนำติดตัวไปไม่ได้แม้สักอย่างเดียวครับ สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็มีเพียง กุศล หรือบุญ และอกุศล หรือบาปหรือความชั่วเท่านั้น ที่สามารถติดจิตของเราไปในภพภูมิเบื้องหน้าได้ นี่แหละครับ ผมถึงมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ว่า ถ้าเรา รู้จักคำว่าพอเพียงคำเดียว ชีวิตของพวกเรา ทั้งหลายในโลกใบนี้ก็จะมีความสุขทุกวัน ไม่ว่าท่านจะพบเจอกับสิ่งใดๆ ท่านก็จะมีความสุข ขนขวายในหนทางที่ถูกต้อง โดยไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดศีลห้า สำหรับฆราวาสถือว่า มีความสุขที่สุดแล้วครับ ครับ พูดมาจนถึงขณะนี้ หลายท่านอาจจะเข้าใจแล้ว และหลายท่าน อาจจะยังสับสนไม่เข้าใจ ก็ลองคิดพิจารณากันดูครับ รอบๆตัวเรา เรามีอะไร อยู่ ถ้าไม่เกินความสามารถ ที่เราจะหาเพิ่มได้เราก็เสาะแสวงหามาโดยชอบธรรม ก็ถือว่าไม่ผิดอะไรครับ แต่ถ้าเรามี อยู่เราอยากได้เพิ่มแต่เราหามาโดยไม่ชอบธรรม ก็คือการ หามาโดยละเมิดศีลห้านั่นแหละครับ มันจะบังเกิด ความไม่สุข หรือความทุกข์ขึ้นมาแน่นอนในภายหลัง พิจารณากันง่ายๆแค่นี้เองครับ ท้ายนี้ผมก็ขอให้เพื่อนพ้องน้องพี่ กัลยาณมิตรธรรมและพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ประสบพบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งในทางโลกและทางธรรม ผู้ใดปรารถนาพระนิพพาน ก็ให้ถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้กันทุกท่าน สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ